สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุผู้สุคนเด้อ เพื่อนเพื่อนสุผู้สุคนเลย FC F เก่า FC ใหม่เบิดทุกคนครับ ไม่หลอดผ้ามาหดหัวหดสวนพี่น้อง นะครับ สวนก็ได้พี่น้อง ขึ้นนี่ไปห่างหนูพี่น้อง ไปลงคลิปมื้อเช้าแล้วครับ บรรยากาศพี่น้อง ภาพจากสั้นจังน้อย นี่หลอดบ่ได้เอาไม่กันสั้นมาเอาต้องไม่ เซลฟี่มาครับ ไปหดสวนตักน้ำสางด้วยน้อยๆนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนี่ยมันเช้าครับ สวยจังน้อยหรอพี่น้อง แสงตะเวนกำลังจิกกาครับ ล่มสองสามมือพี่น้องล่มครับ ครับผมไปพ่อใหญ่หลอดพาไปหดสวนครับพี่น้อง นะครับพี่น้องบรรยากาศเนี่ยมันเช้าครับ มีหลอดผ้ายางลงไปหดสวนพี่น้อง ตะเวนกะกาครับพี่น้องพูด แสงกาบ่ครับ ห่มแต่ห่มเก่าอยู่พี่น้อง นี่วันที่1ครับ บรรยากาศวันที่1ปีใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ พาพี่น้องมาหดหัวหดสวนนี่นะครับ เนี่ยพี่น้อยพี่น้องช่วงนี้ปีใหม่ เมื่อหลังปีใหม่แล้วจึงว่ากันพี่น้องก็ไปเบิ่งไปเยี่ยมอยู่ครับแต่ว่าสิบ่ทั่วถึงปานใด อันอยากปีใหม่ ฉลองกับพี่น้องอยู่เลาะเฮือนเลาะซ่านนี่แหละครับ ไปหดสวนครับพี่น้อง น้ำลั่นลงไหลแล้วตัวนี้ เดี๋ยวฝุ่นมาใส่เลยพี่น้อง ฝุ่นมาใส่พี่น้องเอ้ย มันอีกจะคุกก่อนพี่น้อง พี่น้องพ่อใหญ่หลอด อยู่ไปน้ำไปหดบักฮุงกันครับบัด นั่นมันสร้างพี่น้อง สร้างบ่ใหญ่น้อยๆนะครับนี่ ครับผม พี่น้องเลย นะครับ <coughs> ย่างไปหดบักฮุ่งกันพี่น้อง บรรยากาศลมยามมื้อเช้ากำลังลมพี่น้อง ต้นไม้ต้นไผ่รถครับผม แดดออกแล้วลมกำลังมาครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ไปเบิ่งบักฮุ่งไปหดบักฮุ่งพี่น้อง อย่าละน้ำ ครับบักฮุ่งพี่น้อง เตรียมมาหดครับนี่ นี่ครับ เลาะเบิ่งบักน้ำบักในพี่น้อง หดสวนมาแล้วก็มาเลาะเบิ่งครับ แต่ฮอยแมงจอพี่น้องนี่ใบนี่ เราบ่ฉีดยาพี่น้องปล่อยไว้ เหลือซ้ำใดก็กิน เหลือก็ปล่อยไปครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวปุ๋ยมาหยอดเพิ่นจักหน่อยอยู่ครับ พอได้เก็บกินพี่น้อง เลาะเบิ่งบักถั่วครับ โอ้ยได้กินซ้ำใดพี่น้อง บักอื้อยอดงามๆไว้จงไว้เฒ่าแนวว่าซั่น มื้อปีใหม่บ่ได้มา เขามาเด็ดยอดหวนเบิดพี่น้อง เขาเด็ดไปกิน ปันกันกินเนาะ เขาอยากกินไงเขากินซะนี่ครับนี่ หวนกุดุดอยู่นี่พี่น้อง มันลักเด็ดเอาแต่มื้อยามใดบุ้ยครับ กินหลายก็กินซะ ปันกันกินเนาะ ได้คิดหยังมากไม่ เก็บบักถั่วพี่น้อง หาได้ตำ ถั่วก็บ่สมบูรณ์ก็ดอก น้ำบ่มีพี่น้องนี่ ถั่วบ่สมบูรณ์พี่น้อง อื้อก็นี่แหละครับ ยอดบักอื้อก็ได้ ขาดน้ำขาดใน นี่ครับดอกบักอื้อพี่น้อง นี่บักทั่วไปตำพี่น้อง นะครับ ปลูกไว้พ่นเดียวหน่อยพี่น้อง พี่นาพ่อหลอดนี่สิปลูกหลายๆ เกี่ยวเขาออกก็สิว่านแล้วก็ไถกบเลยครับ ครับพี่น้องไปเลาะเบิ่งบักน้ำโน่นเถียงพี่น้องอย่าเข้าครับผม นี่พี่น้อง ที่หลายพี่หลอดหย่อนออกครับ ลบออกหย่อนออก ตรงไว้หลายไว้ครับ แย่งอาหารกันพี่น้อง ครับ เวลาแย่งอาหารกัน ครับพี่น้องกำลังงาม ถ้าแมงเต่าทองก็จ่ออยู่พี่น้อง พุ่นแห่น้ำหยอดน้ำหยังครับ ตะวันบ่สีดยาปล่อยรถพี่น้อง นี่ห้อยจ่อครับนี่ใบ ด่างๆไล่ๆพี่น้อง ครับพี่น้อง นั่นสีงามครับ ปุ๋ยมาหยอดพี่น้อง ปุ๋ยมาหยอดมาใส่ครับ แม่งก็จ่ออยู่พี่น้อง นี่ครับ ครับ พี่น้อง กำลังสีงามนะครับ ครับพี่น้องบรรยากาศครับเถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง กำลังล่มครับ ครับพี่น้อง ล่มบึ้มบึ้มอยู่พี่น้อง ครับผมแค่นี้นะครับขันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่หลอดด้วยพี่น้องเด้อ สู้ๆไปนำกันเลยครับ ปีใหม่ก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ